ตรงกลางตรงกลางตรงกลางครับ อ่าน้องปายถือผ้าไตรแล้วก็นกถือถือไอ้ไอ้นั่นก็ได้เช็คก็ได้เอาผ้าไตรผ้าไตรมาให้ปายเนี่ยครับ ไปนั้นแหละ อ่ายกผ่าน อันนี้ เราถวายพร้อมกันเลยไหมครับ เอาไว้ทีหลังเอาเอากาว อ่ะ ว่านะโมพร้อมกันหัน เฉียงเฉียงมาหน่อยหันเฉียงเฉียงมา ตั้งนะโมพร้อมๆกันครับไป ไปพานำเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง
ไปหันหันหน้าตรงๆไปหาพระทีเนี้ยจะได้ถวาย
หันหน้าตรงๆครับ
อันนี้ให้ถือไหมครับหลวงพ่อพระไตร อ่าพระไตรถือพระไตรด้วย
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ปังสุกูระจีวรานิ
ปังสกุระจีวรานิ
สัปปะระสัปปะริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิปัง
อิมานิ
ปังสุกูระจีวรานิ
บังสกุระจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สปริวรานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้าบังสุกุล
จงรับผ้าบังสกุล
จีวร
จีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเถิด
สิ้นกาลนานเทอญ
ครับนั่งนั่งก่อนนิดหนึ่งครับขออนุญาต นั่งพับเพียบลงก่อนนิดนึง วันนี้ถือว่าได้ทำพิธีที่ น่าอนุโมทนา ด้วยความศรัทธาด้วยความเข้มแข็งในการทำบุญ หลังจากที่กล่าวคำถวายผ้าป่าแล้ว น้องป๊ายปายโอริโอแล้วก็น้องนุกได้ยกผ้า พร้อมปัจจัย เช็คปัจจัยจำนวน สองล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซึ่งอันนี้ปิดบัญชีแต่ว่ายังมีผู้ที่มีศรัทธาโยมได้มาร่วมบุญอีก อันนี้พระอาจารย์ก็พระอาจารย์เห็นว่าไม่ใช่พระอาจารย์คือญาติโยมเห็นแล้วก็พระอาจารย์ที่มาจากกรุงเทพอาจารย์ชวพลนะครับ วัดปทุมวนารามก็เห็นน้องปาย ตั้งใจที่ทำบุญน้องนุกพี่สิงห์ พร้อมบ้านสิงห์ เอฟ ซี ทุกคน ก็เลยได้ไปบอกญาติโยมนะมาร่วมทำบุญกับการทอดผ้าป่าครั้งนี้ ก็คือบอกคุณอนันดา เอเวอริงแฮม อันนี้พระอาจารย์ก็เคยได้ยินชื่อครับเป็นดาราครับและนิชาธนาลงกรณ์ ร่วมทำบุญ อีก สี่หมื่น บาทขออนุโมทนาสาธุนะครับร่วมกับน้องปายน้องนุกแล้วก็บ้านสิงห์ แล้วก็คุณแอนเตชากิจ อันนี้เป็นเจ้าของโรงแรมดังในกรุงเทพพอได้ทราบข่าวเช่นเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ย มีศรัทธาญาติโยมที่จะทำบุญอีกเยอะนะครับแต่ว่าน้องปายปิดบัญชีเพราะว่า คิดว่า น้องปายก็คงจะได้มาทำบุญแล้วกลัวว่าบัญชีจะหยุดไม่ได้ก็เลยได้ปิดบัญชีก็โยมก็มาทำบุญร่วมอีกนะครับคุณโยมแอนเตชากิจเนี่ยอีก สี่หมื่น บาทสาธุนะครับร่วมกับน้องปายน้องนกบ้านสิงห์ทุกคนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็อาตมาก็คิดว่าสิ่งที่โยมตั้งใจที่จะทำในครั้งนี้ ก็มีเริ่มแรกก็คือห้องน้ำสุขสบาย ป๊ายปายโอริโอแล้วก็บ้านสิงห์ เอฟ ซี พี่นุกทุกคนนั่นแหละครับที่ร่วมกัน เอฟ ซี นี่สำคัญมาก เป็นการรักษาศรัทธาพระอาจารย์บอกว่าการสร้างศรัทธานั้น ไม่ใช่สิ่งที่ยากแต่การรักษาศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่า มีคำหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สอนเอาไว้ว่า ทำให้ ชื่อว่าทำอยู่ ทำเอา ชื่อว่าทำศูนย์ ศิลปินหลายๆคนอาจจะไม่คิดแบบพวกเราบ้านสิงห์เป็นบ้านแห่งบุญนะมีพี่สิงห์นะครับที่นำพาพระอาจารย์ถามแต้มนะว่าแต้ม ไอ้นกปลายหรือว่าปลายนกแล้วก็ศิลปินเขามาทำบุญหนึ่งสี่ พี่สิงห์ว่ายังบ่ ว่าครับว่าจังไดอนุโมทนาบุญนำทุกคนเลยแล้วงานนี้พี่สิงห์ก็ไม่ได้มามือเปล่าครับร่วมทำบุญเป็นแสนนะครับแต่ว่าพี่สิงห์เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระอันนี้แต้มพูดให้ฟังแต่พระอาจารย์ก็ไม่ได้เอ่ยจำนวนเนาะแต่ว่าถือว่าเป็นแสนนะครับที่มาทำบุญนะครับก็พร้อมกับน้องปายเนี่ยน้องนุกเนี่ย แล้วน้องนุกก็ทำนะครับงานกฐิน น้องนุกก็ทำมาน้องปายก็ทำมานะครับซึ่งตอนนั้นไม่มีเจ้าภาพเลยเอย่าปุ๊กก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ทำมาเป็นต้นกฐินต้นใหญ่หลวงพี่ชวพลจากวัดปทุมก็ทำมา มีเจ้าภาพกฐินสองกฐินเจอกันครับ สิ่งที่พระอาจารย์อยากจะพูดนิดหนึ่งนะครับวันนี้พระอาจารย์เคยอยู่กับหลวงพ่อกับท่านอาจารย์สาครที่วังน้อยเคยมีเจ้าภาพมาเจอกันแล้วไม่ถูกกัน พระอาจารย์คิดนะครับ งานนี่ซวยเนี่ยเฮ้าไหนบอกว่าเดี๋ยว โยมจะเป็นเจ้าภาพคนนั้นก็จะเป็นเจ้าภาพก็เลยพี่แต้มพี่แต้มไม่กล้าคุยกับเอย่ากับปุ๊กนะน้องปายน้องนุ๊กเพราะกลัวว่ากลัวว่าจะไม่พอใจ พอพระอาจารย์เลยบอกว่าเอิญมาโดดเดี๋ยวพระอาจารย์คุยนำคนที่เขามีศรัทธาคนที่เขามีบุญเขาจะไม่คิดแบบนั้นเพราะคนที่จะตั้งใจจะทำบุญเนี่ยได้ทำแล้วก็มีความสุขเพราะว่าบุญแปลว่าเต็มแปลว่าความสุขได้ทำเมื่อไหร่ก็มีความสุขบ่เป็นผู้อื่นมาทำนำบ่ได้ เนี่ยน้องปายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีตั้งแต่ เอฟ ซี ครับอาจารย์กดดูป้าดซีสหาพันคนมาเห็นน้ำนั่นคือคนที่ร่วมบุญกับเขาเป็นบริวารของเขา ดังนั้นก็ได้คุยกับเอย่ากับพี่ปุ๊กแล้วก็ใน เอฟ ซี บ้านสิงห์นะครับซึ่งเป็นแฟนคลับ น้องบอกว่าพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ยินดีมากๆเลยอยู่ที่พระอาจารย์เพราะว่าตั้งใจมาทำบุญแล้วมาทำบุญให้น้องปายตอนนั้นติดโควิด แล้วก็บ้านสิงห์อีกห้าคนนะพระอาจารย์ดูไลฟ์สดอยู่ตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลนะครับก็ดูแล้วก็ เออแสดงว่าเขาตั้งใจจริงๆ เขาไม่ได้มาทำ แบบว่าแค่ มาทำบุญแต่ว่าเขาทำด้วยศรัทธาจริงๆนะครับก็ขออนุโมทนา นะครับนี่จะพูดให้ฟังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านรองอธิการบดี กับอาตมาอาตมาขอพูดถึงอีกนิดหนึ่งนาทีหนึ่งสมัยที่หลวงพ่อพระเทพพุทธิมุนีอยู่วังน้อยอาตมากับอาจารย์สาครท่านเป็นหัวหน้าโรงครัวโยมมาจากกรุงเทพจะเข้ามาที่นี่หาท่านเป็นหัวหน้าอาตมาเป็นรอง ตอนนั้นหลวงพ่อสร้างห้องน้ำตึกเป๋าชุนวิลางกูลท่านอาจารย์นะครับอยู่หลังห้องน้ำพระเณร หนึ่งพันสองร้อย รูป หลวงพ่อไม่มีเงินครับท่านรองนี่แหละกับอาตมาก็เลยว่าเอ๊ะเห็นที่ไหนคนสิหาเงินในหลวงพ่อได้ มีคุณโยมคุณหญิงท่านหนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณโยมเพราะเป็นการทำบุญครับคุณโยมคุณหญิงละมุนศรีโกศินทร์ มาตั้งทุนให้ห้าแสนบาทวันนั้นยังจำได้ประมาณยี่สิบปีมาแล้ว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะสร้างห้องน้ำจะมีใครมาสร้างนี่ก็คือเป็นบุญนะโยมนะบุญเก่าที่ท่านอาจารย์สาครอาตมาได้ช่วยหลวงพ่อและวันนี้หลวงพ่อก็มาช่วย ให้กำลังใจให้ทำโอสถกับน้องๆชาวบ้านสิงห์ทุกคน อาตมาเชื่อว่านี่แหละคือจะเป็นสิ่งที่ให้เรามีกำลังใจสร้างพลังสร้างความสุขให้กับสังคมต่อไปโดยพี่สิงห์ ดูแลน้องๆเป็นอย่างดีเอาละครับบัดนี้ก็จะได้ ให้ผู้แทนในการถวาย นะครับถวายจตุปัจจัยทยธรรมนะครับโดยท่านอาจารย์ประสิทธิ์ของหลวงพ่อรูปแรกที่จะถวายหลวงพ่อให้ เตรียมไว้แล้วเนาะ ตอนนี้พระอาจารย์จะให้ถวายเลยนะครับ แต้มขอ ถวายพระอาสงฆ์ก่อนนะครับผมเบื้องต้นนะครับขอเชิญผู้แทนผู้แทนนะครับน้องปายน้องนกพี่สิงห์ครับเชิญด้านหน้าครับพี่สิงห์ แล้วก็ใครแต้มแต้มช่วย หาผู้แทนให้พระอาจารย์ ศิลปินแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ ศิลปินใครบ้างเนาะ <laughs> พระอาจารย์ไม่สามารถรู้หมดนะครับเพราะว่า ไม่ได้เห็นหน้าครับถ้าเห็นหน้ามีอะไรนะ สเตทฟัดอะไรนะ เออยุ่ใส่นี่บ่เออ ไออะไรอีกนะ เออมา เออช่วยกันนะช่วยกันนะเดี๋ยว อีกท่านหนึ่งหลวงพี่เจ้าพลไม่ต้องถวายนะหลวงพี่เจ้าพลเป็นผู้นำมาแล้วก็ บัดนี้ก็จะให้ผู้แทนในการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับทุกท่าน ยก สิ่งของขึ้นจตุปัจจัยไทยธรรมขึ้นแล้วขยับเข้ามาใกล้หลวงพ่อครับขยับเข้ามาใกล้ตรงหน้าท่านเลยครับแต่ละรูป นั่งนั่งนั่งให้ตรงหน้าก่อนนะครับอย่าเพิ่ง น้องน้องปายให้มานี่น้องปายเข้ามานี่ให้ให้ตรงกันนะ ปายกับนุกด้วยกันนะแล้วก็พี่สิงห์คนที่สองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปตรงชิดก่อนครับชิดก่อนชิดก่อนชิดก่อนชิดเลยครับ น้องปายเข้ามาชิดเลย คือการทำบุญในโยมนะเอออนุโมทนาให้มันเป็นบุญ เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าเพิ่งถวายครับยกยกใส่ยกพนมมือไว้ก่อนพนมมือไว้ก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลทอดผ้าป่าในการสร้างวัดในการสร้างศาลาในการสร้างห้องน้ำบัดนี้ขอให้คุณโยมทุกคนทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจยกประเคนยกวางบนผ้าด้านหน้าเลยครับ ยกประเคนท่านเลยครับพระคุณเจ้ารับเลยครับพระคุณเจ้ารับสาธุ สาธุอนุโมทามินะครับ เป็นเป็นบุญที่ชื่นใจมากวันนี้นะครับ เอฟ ซี เห็นนะครับแฟนคลับเห็นก็จะชื่นใจที่อยู่ทางบ้านนะโยมนะ เราวันนี้เราไม่ได้มาแต่ไม่เป็นไร อาตมาเชื่อว่าวัดนี้ เอาถวายหลวงพ่อหน่อย